ตอนนี้นักเรียนพากันมาทำความสะอาดวัดนะมาทำความสะอาดวัด เออบวชได้พร้อมบวชพร้อมกันหรือเปล่า ครับ อ๋อบวชพร้อมกันเลยเนาะอ๋อ อ๋อบวช อ๋อดีแล้ว เดี๋ยวถอนหญ้าตรงนี้เสร็จเนาะถอนหญ้าตรงนี้เสร็จก็
จะไปโรงเรียน
ถอนทีนี้แบบนี้คือว่าคนตั้งใจทำหรือมาที่วัดนะครับ ตอนนี้นักเรียนมาพากันมาทำความสะอาดที่วัดเนาะเป็นวิดีโอ YouTube แล้วก็มีกวาดส่วนหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็มาพัฒนา วัดเนาะมาช่วยกันทำความสะอาดวัด ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ของเราก็ได้ นำนักเรียนทำความสะอาดวัดวา ตอนนี้นักเรียนพากันมา ทำความสะอาดวัดนะ อาชีพ พืชผักสวนครัว ปลูกพืชผักสวนครัว ของโรงเรียนเนาะ อันไหนที่มีหญ้าเราก็ถอนออก ทำอาชีพปลูกพืชผักสวนครัว ตอนนี้ปัทวีไปไหนนะ เดี๋ยวมาเนาะ เดโชกับใครนะที่ มีเดโช ไอ้ที่เป็นหญ้านะออกให้หมดเลย อันนี้คือเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวเนาะ เอาหญ้าออกให้หมด
แก้วบริษัทของมัน
ตรงนี้ บางคนนี่ขยันมากเลยอ่ะไม่ได้แช่กับที่อย่างเดียวอ่ะ ไอ้ไหนหมดแล้วก็บางทีก็หมดแล้วก็ เนี่ยตรงนี้ต่อนะครับ ที่มีหญ้าออกที่มีหญ้าเนาะ ปลูกพืชผักสวนครัว
อันนี้สินะว่าสิเนี่ยจะนะ
แค่นี้อาจารย์
นะครับ
ที่ได้หอแค่นี้อาจารย์ คือมันต้องรวมตัวนะ
ตอนนี้ครู ยังเหลืออีกกี่คนมีทั้งหมด8 คน
สานี่ไม่มาทำตัว
เออซันด้วยอะไรด้วย แต่
ซันไปทางที่อื่น
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวปัทวีด้วยปัทวีก็อยู่แถวนี้แหละถ้าดาไม่สบายไม่เป็นไร1 2 3 4 5 6ขาดไปมีใครบ้างคนที่ขาดมีชื่ออะไรนะ
ทวีเดโช
เดโช และใครอีก
มันถอนแค่4 คนแล้วซานี่ไปทำที่อื่นนะ
ซันเป็นกี่คนละ3 คนละ ปัทวีเดโชซัน
ทันละ
4 5 6 7มันมี8 คนไม่ใช่เหรอ
ทันไม่สบาย
ใครอีก
1 2 3 4
ทางโน้น4ใช่ไหมธาดาไม่สบายเนาะ ธาดาไม่สบาย
เหลือ3ไม่มาทำ
แล้วอีก3คือใครที่ขาดคนที่ขาด คือปัทวี
เ
เดโชใช่ไหม และใครอีก
และซัน
ซันมี3คนและ4ก็เดชธาดาเนาะ ทั้งหมดมี8คนเนาะ วันนี้เรา เมื่อกี้เราก็ไปวัดแล้วเนาะไปวัดแล้วก็ได้ อีกคลิปหนึ่งละ นี่ถือว่ามีความรับผิดชอบแล้วเพราะฉะนั้น เดโชนี้เขาเป็นเด็กบ้านเนาะแต่นี้พวกเรานี่ เป็นเด็กหอที่ มีความรับผิดชอบไปในตัวเนาะ เหมือนแต่ว่าถ้าเราไปถือสากับปัทวีก็ลำบากเนาะ ปัทวีนี้ธรรมชาติของเขาอะเนาะ เป็นธรรมชาติของเขา คือเราทำงานนี่เราพัฒนาโรงเรียนเนาะนี่เรียกว่าพัฒนาโรงเรียนถ้าเราปลูกผักแล้วมีหญ้าออกนี่ถือว่าไม่ได้ละ เหมือนที่เรา ไปดูแปลงผักเราต้องดูที่หญ้าก่อน เราไปดูที่หญ้าก่อนเพราะฉะนั้นนักเรียนที่มาวันนี้มีคลิปอยู่2คลิปคลิปที่1คือที่วัดคลิปที่2คือที่โรงเรียน คลิปที่2นี้มีคนขาดอยู่4คนคนที่1คือธาดาลา ธาดานี่ป่วยไม่สบายเนาะคนที่2คือปัทวีขาด คนที่3คือ เดโชขาด คนที่4ก็คือ ซันขาดเพราะฉะนั้น คนขาด
เขาได้สู้
ทั้งหมดนี้ มีหลักฐานอยู่ใน YouTube แล้วเนาะ เมื่อกี้ไปทั้งหมด8คนเนาะ วันนี้ก็มี2คลิปเนาะมี2คลิป
เอาไว้สิ
มี2คลิป พวกเราทำได้ขนาดนี้
กว่าเย
พวกเราได้พัฒนาแปลงเกษตร ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว คือกระถางถ้ามีหญ้าอยู่ถือว่าคนดูแลไม่ดูคนดูแลเนาะเป็นหน้าที่ของคนดูแลตอนนี้พวกเราก็มาถอนหญ้าเนาะตรงไหนที่มีหญ้านี่จัดการเลยนะครับ ตรงนั้นมีหญ้าอยู่ให้มีอยู่ ตอนนี้ มีหญ้าอยู่ตรงนี้มีหญ้าอยู่ถอดให้หมดเลยเนาะ เราต่อยนะตรงไหนที่มีหญ้าเราเอาออกแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆดีเนาะ ตรงนี้มีหญ้าอยู่ที่ตีตรงนี้หญ้านี่ที่มีหญ้าอยู่นะนี่ก็มีหญ้าอยู่นะครับ มันจะได้สวยงาม ถือว่าผ่านมือเราแล้วถือว่าผ่านมือเราแล้วตัวนี้อย่าให้มีหญ้าอยู่พวกนี้ถ้ามันออกมาปุ๊บนี่ยาวเลยนะ
คุณมีเนี่ย
คุณรอให้ยาวก่อนครับ
ไม่ได้เราเจอแล้วตัวนี้ด้วยตัวนี้มีมะม่วง
มะม่วงนี่มันปลูก
ไม่ได้ไม่เขาไม่ปลูกหรอกมันกินเองมันเป็นเอง
เก็บไว้ครับ เก็บไว้ครับ
วันนี้ครับ
ทางนี้หมดหรือยังหญ้า
หมดเรียบร้อยครับ
มาทางนี้เลยครับมาทางนี้เพราะว่า นี่ เนี่ยอันนี้นี่เขาปลูกไว้หมดเลยนี่ เขาปลูกหมดเลยนะ
ว่ามีกี่ที่ครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ
เชื่อใช้จอดีกว่า
นี่1 2 3 4คนพอดีเลยไปจำที่เลยตัวเอง ไปจำที่ตัวเองเลยเนาะ ไปจำที่ตัวเองเลยครับถอนแล้วก็นี่ดีแล้ว4คนนี่สุดยอดแล้วเราจะพูดถึงคนขาดมีอยู่4คนธาดาป่วย ปัทวีขาด เดโชขาดซันขาด นะครับประจำที่ตัวเองเลย1 2 3 4
ห้าค่ะ
5โอ้แสดงว่า ช่วยกันแล้วตอนนี้ เพราะว่าครูใช้มือถือ ครูต้องใช้มือถือครูถอนไม่ได้เนาะ
ใช่นี่คุณเห็นดีแล้ว
แล้วก็ แล้วเราเอาให้พ้นจากตรงนั้นด้วยเอาหญ้าออกมาให้พ้นจากตรงนั้นเพราะว่าตรงนั้นทางเดินเนาะหญ้าทิ้งมาได้เลยมันเป็นปุ๋ยอยู่ในตัวเลย ตรงไหนที่มีหญ้าอยู่เอาออกให้หมดเนาะ อันนี้เรา ได้ทำทั้งสองที่แล้วคือ
เอ๊ะ
ที่วัดก็ไปมาแล้วเนาะ
นะ
เขาปลูกไว้ ที่วัดก็ไปมาแล้ว
เมสนะ
เป็นว่าวันนี้เรา
เอตีเช
ได้ดูแปลงเกษตร
เชื่อไหม
ทุกจุด
ปุญญาดูนึกตัวที่เบลอะไรใช่
เนี่ยเพราะว่า มีผัก ปลูกผักจะต้องมีหญ้าเมื่อเราถอนหญ้าออกถือว่า ลงตัวแล้วเนาะ วันนี้เราได้ไปกี่ที่ครับ
สามที่แล้วครับ
สองที่ครับ
สองที่เนาะสองที่คือวัดนี่เราได้กวาดเนาะเราได้กวาดและได้ถอนหญ้าที่วัดและเราก็คลิปนั้นเราก็มีอีกหนึ่งคลิป ครูตัดต่อไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวต้องถามเขามีวิธีการเนาะ มีวิธีการตัดต่อ
ครับเสร็จแล้วครับ ครับเสร็จแล้ว
อันนี้หญ้ามีหรือว่าตัวนี้หญ้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
มีหญ้านี่หญ้าอยู่เนี่ยหญ้าอย่าให้มีอยู่นั่นนั่นหญ้าอยู่นั่นน่ะ
รับปลูกครับหมอ
หญ้าเขาปลูก <laughs> นี่ตัวนี้ก็มีหญ้า
รับปลูกแล้วบ้าอีอะไร
我你这个
อยู่ เห็นไหม
บ้าอี
เราได้สองที่แล้วตัวนี้ก็มีหญ้าอยู่ ตอนนี้มีย่าอยู่วันนี้มีแปดคน นั่นที่ย่าอยู่เห็นไหม ย่าอยู่เนี่ย เออ เก่งมาก สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ พอดีมีทั้งสองที่เลย คือที่วัดกับที่โรงเรียนเนาะ ตกลงแล้วสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ พอดีมีทั้งสองที่เลย คือที่วัดกับที่โรงเรียนเนาะ ตกลงแล้วสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เรียบร้อย เรียบร้อยเลยสองที่เลย ทั้งที่วัดและก็ที่โรงเรียนเนาะ